คุณสองคนมีแนวโน้มที่จะมาคืนดีกันไหมทุกคนเรามาเรนดอมกันนะเป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน ใครที่มีการรอคอยก็น้อมรับใครที่ไม่มีการรอคอยก็ผ่านได้นะทุกคน คุณสองคนมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันไหมพลังงานไพ่ที่บอกที เรามาเรนดอมกันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คุณสองคนมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันไหมเรามาดูกันนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน คุณสองคนมีแนวโน้มที่จะกลับมา ดีกันไหมทุกคน ขอ5 ใบเหมือนเดิมนะทุกคน คุณสองคนที่เดินหันหลังให้กันไป มีแนวโน้มที่จะกลับมา คืนดีกันไหมทุกคน ที่จะกลับมาพูดคุยกันไหมเรามาดูกันนะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะทุกคน คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะทุกคน6ถ้วย6ถ้วยทุกคน คนรักเก่าจะกลับมาอย่างแน่นอนนะทุกคนคนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึง จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะทุกคน บางครั้ง คุณอยากอยู่นิ่งๆคุณอยากอยู่เงียบๆนะบางครั้งคุณอยากอยู่สันโดษ เป็นบางครั้งนะที่คุณคิดถึงอยากอยู่สันโดษ เหตุฉับพลันทันด่วนนะทุกคนเขาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ มีบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นอย่างเหตุพลันทันด่วนนะทุกคน The Tower เขาคิดมากเขาคิดเยอะ เขาลืมคุณไม่ลงนะทุกคน เขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะ เขาลืมอดีตกับคุณไม่ลงนะคนคนนี้ เขายังมีความอาลัยอาวรณ์คุณอยู่นะทุกคน ห้าถ้วยกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ เขายังมีความอาลัยอาวรณ์คุณมากๆนะทุกคน หนึ่งถ้วย คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขานะทุกคน เขารักคุณเขาคิดถึงคุณนะ คนสองคนมีแนวโน้มที่จะกลับมาพูดคุยกันกลับมาคืนดีกันนะทุกคนตามหน้าไพ่นะ เขาคิดถึงคุณมากนะห้าถ้วย เขาคิดถึงคุณมากจริงๆหนึ่งถ้วย กรกฎพิจิกมีน3 ใบเลยนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวัง จะเป็นจริงนะทุกคนคุณสองคนจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนะทุกคน